สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot for Energy Healing นะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันผ่านทางหน้าไพ่นะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอก เดี๋ยวเราจะอ่านตามหน้าไพ่ที่ออกมากันเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม อาจจะมีตรงทั้งหมดตรงบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หากก้าวล่วงหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า และผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องด้วยนะคะไพ่กระเด้งออกมา ห้าเหรียญ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดจนครบสิบใบนะคะ แล้วค่อยพูดทีเดียวเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเป็นราว อัศวินถือถ้วย <coughs> ราชาถือไม้เท้า สิบเหรียญ ห้าถ้วย The Fool The High Priestess <coughs> ราชินีพระจันทร์ Ten of Cups Hangman อีกใบสุดท้ายนะคะ สามเหรียญ และไพ่หลังสำรับเป็น The Wheel of Fortune แล้วก็ The Star อืม ขออนุญาตดูไพ่ก่อนนะ สำหรับไพ่ที่เปิดออกมา <coughs> พลังเลขห้ามานะคะ มีห้าเหรียญ แล้วก็ห้าถ้วย <coughs> อืม ห้าเหรียญห้าถ้วย เลข Angel ห้าห้านะคะ จิ๊บมองว่า คุณมีเรื่องกังวลทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สำหรับพลังงานของวันนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องกังวลใจเนาะ มีเรื่องไม่สบายใจทุกข์ใจนะคะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการเงินเนาะ ทรัพย์ยังไม่เปิดอะไรอย่างนี้นะคะ อืม แล้วก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยๆ มีอารมณ์เหนื่อยเพลียนะคะ มีเรื่องให้คิดให้เครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเรื่องเงินน่ะเนาะ เรื่องหมุนเงิน เรื่องอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ อืม อืม แต่คุณก็ เป็นคน <laughs> อารมณ์แปรปรวนอยู่นะคะ เป็นคนอารมณ์แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ อาจจะเพราะเรื่องเครียดของคุณก็ได้นะ คุณก็เลยเหมือน แต่คุณเป็นคนมีเซนส์มีสัญญาณนะคะ เป็นคนมีเซนส์มีสัญญาณ แต่ว่าอาจจะอารมณ์แปรปรวนนิดหน่อยนะ อาจจะดู เอาแต่ใจอยู่ไม่น้อยนะคะ มันเบื่อหน่าย มันทำอะไรไม่ได้ กับปัญหาที่มันเจอ มันก็เลยเหมือนอยู่ในสภาวะหยุดนิ่ง ตอนนี้อ่ะคุณกำลัง นิ่ง มันก็ไม่ขยับเขยื้อนไปไหน มันรู้สึกว่ามันเบื่อ แล้วมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ คุณก็เลยอยู่ในสภาวะที่มัน จอดอยู่ มันนิ่งอยู่ นะคะ ระหว่างที่คุณนิ่งเนี่ยแหละค่ะ ข้อดีก็คือคุณจะได้กลับมาทบทวนตัวเอง กลับมาคิดวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่มันเกิดขึ้นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ มันเป็นเพราะอะไร เหมือนคุณได้กลับมาทบทวนตัวเองด้วยนะ สภาวะที่เจอ ถ้าเราเข้าใจกับมัน ยอมรับ แล้วก็ ทำความเข้าใจเรียนรู้กับปัญหาค่ะ เราก็จะมีสติในการแก้ปัญหา เราจะใช้สติในการแก้ปัญหานะคะ ต่อไปอ่ะ จากที่เคยทำอะไรแล้วไม่เคยวางแผนอ่ะ ต่อไปคุณจะมีแบบมีแผนวางแผนก่อนที่จะทำอะไร เหมือนคุณจะมีเหตุผลมากขึ้น วางแผนนะคะ ที่ผ่านมาก็ ทำอะไรไม่ค่อยคิดเหมือนกันนะ เหมือนเด็ก ข้อดีของการที่ไม่ค่อยคิดอะไรก็คือ อ่า ณ ตอนนั้นเรา เราปล่อยชิล เราไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ข้อเสียก็คือ เราอาจจะเพิกเฉยหรือมีอิสระมากเกินไปนะคะ จนลืม จนไม่มีแบบแผนประมาณนั้นนะคะ ถึงแม้ ความเป็นเด็กของคุณอะจะทำให้คุณแบบว่าไม่ค่อยคิดอะไรใช่ไหมคะ เมื่อผ่านไปจุดหนึ่งที่คุณนิ่งได้ คุณกลับมาทบทวนตัวเองอะ คุณก็จะโตขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่ นี่ จากเด็กไปเป็นพระราชาเลย เหมือนได้เรียนรู้อะค่ะ ว่าเฮ้ยที่ผ่านมาไม่โอเคแล้วนะ เราต้องปรับปรุงตัวเองนะ มันเกิดการเรียนรู้ และทีนี้อะค่ะ คุณก็เหมือนคุณนิ่งขึ้น เวลาทำงานหรืออะไร คุณก็จะค่อนข้างมีแบบแผน แล้วคุณก็จะเติบโตขึ้นจากสถานการณ์ที่คุณเจอนะคะ พอคุณเติบโตขึ้นเรียนรู้สถานการณ์ อันนี้ไม่จำกัดอายุนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เราสามารถเรียนรู้และเติบโตได้ ทุกคนมีวาระของตัวเองนะคะ วาระที่จะต้องเรียนรู้และเติบโตเนาะ ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ก็ตามนะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ พอคุณได้เรียนรู้ มีพลังงานสิบเหรียญและสิบถ้วย พอคุณได้เรียนรู้นะคะ พอคุณได้เรียนรู้คุณก็จะเหมือน ชีวิตดีขึ้น นะคะ ได้ปรับตัวเข้าหาครอบครัว ปรับตัวเข้าหางาน ทรัพย์คุณก็จะค่อยๆเปิดออกนะคะ แล้วความอุดมสมบูรณ์ ความสุข นะคะ ก็จะมาหาคุณนะ ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะกลับมาดีขึ้นนะคะ ไพ่หลังสำรับ เหมือนคุณ เดินทางจากการเป็นเด็ก เดินทางมาเรื่อยๆแล้ว ผ่านเรื่องราวต่างๆมาแล้ว ทีนี้มันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ โชคกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เหมือนมันจะเปลี่ยนแปลงไปให้คุณอะเจิดจรัสเฉิดฉายนะ เหมือนเอ่อวิถีที่คุณเจอมาทำให้คุณได้เรียนรู้ แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ปรับปรุงตัวเองวางแผนทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วคุณน่ะ จะดูคูลดูแบบว่า ดูดี แล้วก็เจิดจรัสเหมือนดวงดาวอะค่ะ จะเด่นจะดังจะโดดเด่นประมาณนี้ค่ะ ใกล้หมดเวลาแล้วอะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราพอแค่นี้สำหรับคลิปยาวนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อคลิปสั้นกันต่อนะคะ เพื่อนๆคะเลือกรับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ ถ้าชอบข้อความข้อความตรงกับคุณก็น้อมรับคำทำนายมานะคะ ขอให้ทุกคน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและเลือกรับไปแต่ข้อความดีๆนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย